สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ ว่างเปล่าสมัยแต่ก่อนที่ผมบ่ทันได้มาจากเกาหลีนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเฮ็ด นี่ครับ เป็นหม้องปลูกผักนะพี่น้อง ได้พาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดกวางตุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ หว่านนะครับหว่านเพื่อเขาจะเอาไปแปรนะครับ อันนี้ก็ฝนตกมาไต่กับบ่ทันได้ บ่ได้รดน้ำดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็ตกสองเที่ยแล้วนะครับ หอมนะครับ อันนี้หอมก็บ่งามปานใดนะครับ เพราะว่ามัน คันเฮามุงแสลมแล้วหอมมันสิบ่งามปานใดนะพี่น้อง ครับแต่กวางตุ้งก็ งามเติบนะครับ ก็มื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งสวน ที่ว่าแต่ก่อนนี่บ่บ่ได้ปลูก บ่ได้เฮ็ดเป็นจั่งซี้นะครับ เป็น ก็ปลูกผักอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้นะครับก็ปลูกพอได้กินนะครับ อันนี้ก็ ปลูกวนอยู่นะครับ แต่ก่อนก็เป็นผักชี อันนี้ก็ อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ผักชีลาวเด้อ กำลังปรุง ตอนนั้นก็ปลูกคะน้านะครับคลิปที่แล้วก็ ไอ้ไอ้ตะแต่ก่อนที่ปลูกผักชีนี่ก็เป็น ผักคะน้าแล้วก็ผักชี ผักชีจีนนะครับ อันนี้ก็ โหระพานะครับ อันนี้ก็ปลูกผักกาด ผักกาดกวางตุ้งแล้วครับผักกาดหินบ่ครับนี่เป็นใบหยักๆจังซี่ ครับกำลังเขากำลังสิ พวมงามขึ้นมานะครับ อันนี้เขาเฮ็ดแปลงสิเขาก็ พอตาเขาโละนี่เสร็จเขาก็เอาบักจกนะครับ มากลน กลนขึ้นเลยนะครับ ครับปลูกพอได้กิน อยู่ในบ้านนะครับ ได้ขายพร้อมนะครับอยู่นี่ ปลูกผักหน้าฮ้อนนี่ก็สิลง ลงผักซีนะครับ น้องเห็นบ่ครับ ถ้าเราลงผักซีในนี่ แต่ละหนานแต่ละหุ่นแต่ละหุ่นนี่บ่ได้น้อยบาทนะครับ ต่อหุ่น อันนี้ก็ปลูก ผักกาดกวางตุ้งผักกาดหินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็กินกับป่นนะพี่น้องเด้อสุดยอดเลยนี่ ก็เป็นบักฮุงนะครับบักฮุงก็มี เห็นบ่ครับหมูมันนี่หมูงามเลยนี่ อันนี้ก็เป็นหมูงามแล้วนะครับงามงาม กำลังขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ปล่อยเขาปลูกในบ้าน ทั้งอยู่นาทั้งนี่ปลอดสารเคมีเบิดนะครับ นะครับ วันว่างกันเข้ามาในในเห่านี่ผมก็สิ ลกหญ้าลกยูไปแล้วครับ ตามพื้นก็จะเป็น ผักชีฝรั่งนะครับเห็นไหมครับ ผมผมในว่านว่านไปเบิดนะครับ นี่ครับมีเบียร์เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปลงหน้าเบิดนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นบักเวอร์นะครับ นี่นะครับ ใบชะพู นี่นะครับ ออมใส่หอยพี่น้องยังจังเลยนะครับ ใบชะพู เอาไปออมใส่หอย นี่นะครับ อันนี้ ผักซีนะครับ ผมหว่านไว้นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นไงเกิดดีป่ะครับพี่น้องผมหว่านนะครับนี่ อันนั้นพี่สาวเหน็บนะครับ อันนั้นพี่สาวเพิ่นแปรนะครับ นี่ฝีมือผมนะครับ อันนี้ผักเสียนนะพี่น้อง ผักเสียนบ่ทันได้หว่านอยู่ครับ แต่ว่า อยู่นาก็สิก็สิหว่านไว้จักนานหนึ่งนะครับผักเสียน นี่ครับ พามาชมสวน สวนหลังบ้านนะครับ ก็เป็นเฮ้าเฮ้าหลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ก็พื้นที่แต่ก่อนก็บ่ได้เฮ็ด แต่ก่อนผมบ่ทันได้มาจากนอกอะบ่บ่หลายนะพี่น้อง ที่ผมก็เลยว่า มันก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าผมก็เลยว่า ผมเป็นคนมักปลูกผัก ผมก็เลย มาจัดใหม่เบิดเลยครับเฮ็ดเป็นเฮ้าอย่างดีอ้อมไก่เข้าบ่ได้เลยล่ะครับ เฮ็ดให้มันได้ปลูกกินเลยนะครับ ครับครัวก็อยู่ติดนี่เห็นบ่ครับเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็ มาลกเอาเลยนะครับ เอาสดๆจากสวนเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับเฮาลาบเฮาก้อยเฮาก็มาเอา นี่นะครับ ลกผักก็ลกหญ้าไปนำนะครับอันใดหญ้ามันขึ้น อันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านนะพี่น้อง พุ่นน่ะยอดผักเสี้ยน นะครับเฮาปลูกไว้เฮาก็ได้กินนะครับ เหลือกินเฮาก็เอาไปแจก ผู้ใดมาขอก็ก็ให้นะครับบ่บ่ขายนะครับ อยู่ในบ้าน หรือว่าคันมันหลายอีหลีก็เอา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 ไปขายนำก็ก็มีนะครับ แต่ว่าคนมาขอก็แจกไปให้กินนะครับ อันนี้ผักอีตู่ครับพี่น้อง อืมหอม หอมอีหลี ผักอีตู่นะครับ หรือแมงลักบ่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น นะครับ งาม งามเติบ อันนี้หุ่นก้อนก็เป็นผักชีนะครับก็นี่ได้โละแล้วนะครับ มันจะเป็นตอนแตะก่อนก็จะเป็นสลัดนะครับ สลัดแล้วก็ผักชีแบบนี้แหละครับ งามกว่านี้ครับก็มันเบิดแล้วก็ เตรียมปลูกลงใหม่ อันนี้อิหยังนี่ ใบบัวบกที่เขาเอิ้นอิหยัง ผักนอกที่ภาษาลาว ผักนอกนะพี่น้องผักนอกแก่แล้ว เขาสิลามไปเต็มขนาดผมเอามาบ่กี่ยอดเลยพี่น้องเบิ่ง ต้องได้เสียออกเบิดเลยนะครับนี่ เกิดดีมัน ขนาดผมเอาลงแค่บ่กี่ยอดเบิ่ง เวลาเพียงบ่กี่เดือนพี่น้องเบิ่งเอาโลด เต็มเบิดแล้วนี่เขาได้เขาไปนำเบิด ต้องได้โละทิ้งนะครับพี่น้องเพราะว่ามันหลายโพดเขา เอามาไว้จั่งซี้บ่บ่เหมาะสมหรอกครับเพราะว่า เขาสิไปไปเรื่อยนะครับแล้วมันสิเฮ็ดเป็นเป็นวัชพืชมากกว่าเป็นผักนะครับเพราะมันเป็นพื้นที่ที่จำกัดนะครับ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะครับ ไว้อ่อมไก่อ่อมกบ นี่นะครับอ่อมกบอ่อมปลาไปนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องอันนี้จะเป็นผักชีลาว บ่ได้รดน้ำนะครับ ส่วนผมก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับมันเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ชีลาวนะครับบ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง งาม นี่ก็เป็นบักพริกกับถือบ่งามเลยครับปลูกพอได้กิน สวนหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานี่ครับ คันผัด คันผัดขั่วนกขั่วหนู คันผัดกะเพราจั่งซี้ ย่างเข้าในสวนเลยพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้ก็สิเป็นกระโดนน้ำนะครับนี่ กระโดนผักกระโดน อันนี้หมู่ที่เขาเจ้า กินกับเมี่ยงมดแดงนะครับพี่น้อง เมี่ยงมดแดงหลายๆคนคงจะได้กินนะครับ สิเป็นที่ว่า เขาเจ้าขายนำข้างทางครับยี่สิบบาทสิบบาทนะครับถุงนึงก็ที่มีผักกระโดนนะครับให้แถมให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้พริกไทยก็จักสิรอดแหล่บ่รอดแหล่นะครับเบิ่ง <laughs> ก็ลองเอามาปลูกเบิ่งนะครับ นี่แหละครับเฮาปลูกหยังเฮาก็ได้อยู่ได้กินนะครับบ่ได้ซื้อเขานะครับเพราะว่า ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับก็เอามาเฮ็ด เฮ็ดเป็นสวนนี่แหละครับ ก็ปลูกหมุนเวียนกันอยู่นะครับปลูกหลายอย่างหลายแนวเลยนะครับ ปลูกหมุนอยู่นี่แหละครับ อันนั้นอันนี้ไปเรื่อยๆ จากคะน้าก็มากวางตุ้งกวางตุ้งก็สิไปอย่างอื่นนี่ครับ ต่อไปก็สิเป็นผักอีตอกอีตู้ก็แล้วแต่เฮาสิจะลงไปนะครับ อันนี้กะเพรานะครับเงือบ่ถือว่างามเลยครับกะเพราเขามักอยู่ที่โล่งนะครับ กะเพราป่า หน่อไม้ฝรั่งก็มีนะพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือหน่อไม้ฝรั่ง ก็พอได้ พอได้กินเรื่อยนะครับหน่อไม้ฝรั่ง ทีละห้าหกหน่อนี่ก็พอได้ผัดแกมกับผักอย่างอื่นไปนะครับ เพราะว่าคันบ่หลายเราเอาไปแกมกับผักอย่างอื่นนะครับ กำลังออกดอกก็มีครับ หน่อไม้ฝรั่ง พี่ผักหวานบ้านก็มีครับ เดี๋ยวก็สิก้นไปปลูกนาอยู่นะครับ ผักหวานบ้านกำลังแตกเต็มอยู่นี่จะไปไว้นานะครับผักหวานบ้านนี่ก็กินดีคือกันนะครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่กำลังพวมงามด้วยนะครับ ก็แจกคนไปนำก็หลายนะครับผักหวานบ้านเพราะว่าบ่ได้มาเห็นกับ เบี้ยมันหลายเนาะเบี้ยน้อยพี่น้อง เต็มเลยเบี้ยน้อยเด้นี่ ผักหวานบ้าน เต็ม มีแต่แนวอยู่แนวกินแหละครับ แค่พื้นที่บ่กี่ตาราง เมตรนะครับแต่เราก็ปลูกของให้ได้ หลายที่สุดนะครับข้าง บนเพดานก็มีนะครับพุ่น เทิงหลังคาเห็นบ่ครับ นี่อยู่ต่างประเทศแพงนะครับนี่ เขาเอิ้นบักหยังบักบักต้นติ ครับ เก็บที่โอ้ คันว่าไงมากินนี่บ่ไหวหรอกครับต้องเอาน้ำไปแกกแกกแล้วก็ขายนะครับหลายอีหลี เป็นตาโดนแล้วพุ่นนะครับพี่น้องมีแต่หน่วย แล้วก็แตกยอดไปเรื่อยเป็นหน่วยไปเรื่อยนะครับ อันนี้สงสัยลืมเก็บ หน่วยใหญ่เติบแล้วครับเห็นบ่พี่น้อง มันเกิดอันนี้คือเป็นบัก บักแฟงแต่เอิ้นบักแฟงเออบักแฟงมันนั่น มันเกิดเองเลยนะครับหน่วย ในมันหล่นนะครับมันเกิดเองบางทีผมก็เลยเอาขึ้นห้าน เห็นไหมครับพี่น้อง อยู่ต่างประเทศสิสิแพงในจักหน่อยนะครับพี่น้องที่ว่าอยู่อยู่ต่างประเทศก็คงสิรู้ราคาดีนะครับ เห็นไหมครับ ซ้ำนี่ก็แจงจืดนี่โอ้พอแล้วครับหน่วยเดียว แต่ก่อนบ่มีนี่โอ้ผมอยากครับแต่ว่าพอมีแล้วบ่อยากฮอดแจงจืด อันนี้ก็เป็นตำลึงนะพี่น้องตำลึงนี่ก็ เขาก็สิขึ้นเองนะครับเฮาก็ บ่ตัดเขานะครับก็เฮาก็พอได้เก็บยอดเก็บหยังนะครับ นี่ครับก็ เป็น มื้อนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศในบ้านให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ผักปังอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักปังนะครับ ตำลึงครับพี่น้อง ก็พอได้เด็ดนะครับ ใส่ลวกมาม่าเนี่ยลวกกินกับป่นเนี่ยก็พอได้กินอยู่นะครับ จะเป็นบักนาวนี่ครับบ่ได้ซื้อบักนาวจักเที่ยก็ย้อนต้นนี้แหละครับพี่น้องเขาอยู่ใกล้น้ำเขาก็สิออกลูกตลอดนะครับ อันนี้บักบักนาวแป้นนะพี่น้องมันต้นใหญ่แล้ว บ่ได้ซื้อผมว่าสิมาตอนเอาไปปลูกอยู่นาอยู่นะครับ บางอย่างบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง นี่แหละผลของการเกษตรไม่ต้องซื้อ ซื้อแต่อย่างอื่นนะครับ พวก น้ำปลาผงชูรส คันอยากเนื้อหมูเนื้องัวก็ซื้อธรรมดานะครับแต่พวกผักส่วนมากบ่ได้ซื้อหรอกครับ อันนี้ที่เป็นผักปังนะครับ นี่ครับนี่ผู้ใดอยากได้พันธุ์ไปบ้าน มีนะครับนี่เต็มเลยนะครับ อันนี้ตอนนั้นผม บ่ทันได้มีข้างนะครับผมก็มาเฮ็ดข้างขึ้นให้ เห็นไหมครับ ผักปังนะครับก็เก็บกิน เก็บลวกกินกับป่นแล้วก็ผัดผัดก็ได้เด้อพี่หมูพี่น้องนี่ ผัดใส่หมูใส่ไข่ได้เบิดนะครับผักปัง งามนะครับงาม เห็นไหมครับ หน่วยดำๆนี่เขาไปหว่านเลยนะครับเฮาครับ เขาอยากได้แนวมัน ขับมันขับมันบ่หนาจังซี่นี่ยอดมันจะบักใหญ่เลยนะพี่น้อง ยอดผักปัง ลวกกินกับป่น นะครับเบียร์ บ่ได้กวนไปปลูกนาครับ อันนี้ครับใบชะพูนะครับ อีกจักหน่อย ต้นชะพูนี่ครับที่ออกมาเต็มนี่นะครับ เต็มเงา ของบักนาวนะครับ เดี๋ยวบักนาวบ่ได้ซื้อเขาดอกพี่น้อง เต็มเลยครับ ทำได้กินบักนาวนี่ เห็นบ่ครับ นี่มันเป็นกระโดนน้ำนะครับนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นใบผักผักหนาม มีแต่ผักนะครับข้างหลังกันนี่ นะครับ ก็พามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนในบ้านนะครับ อยากให้เห็นนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับ อยู่หลังบ้านติดครัวนี่แหละครับ เอามาเฮ็ด ปลูกผักปลูกมีเพราะว่าเป็นคนมัก ปลูกแม่นบ่ครับก็ จัดสรรให้มัน ได้ปลูกของแหละครับพี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นบักม่วงนะพี่น้องพุ่นสามต้น ต้นแรกต้นท้ายสุดนั่นก็ได้กินก้อนบ้านเขาเลยนะครับก็ยังเหลืออยู่ครับต้นกลางกำลังเป็นหน่วยต้นนี้ก็สิเป็นบักม่วงเขียวเสวยนะครับ อันนี้หน่วยบักใหญ่เลยครับเดี๋ยวคันเขาคันเขาหน่วยใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับพุ่นเห็นบ่ครับเขาเป็นหน่วยแล้วพุ่นดกพร้อม เห็นบ่ครับ ม่วงเขียวเสวยนะพี่น้อง เต็มเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมก็จะได้ ไปไปไปธุระนะครับจะเข้าแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ กับคนที่มีใจรักเกษตร ที่มีพื้นที่บ่หลายแต่ว่ามีน้อยนะครับ มีเพียงแค่นิดๆหน่อยๆเราก็สามารถเกษตรได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ